วงการเนี้ยเข้าแล้วออกยากมากเลยค่ะ ลืมไปเลยว่าถ้าเกิดชีวิตไม่มีขนตาเนี่ยมันจะอยู่ยังไง ต้องจะชอบต่อขนตาก่อนไปทริปค่ะ อย่างเช่นเวลาไปแคมปิ้งเนี่ย มันก็จะไม่มีเวลามาแต่งหน้าใช่ไหมคะ แต่เราจะทำยังไงให้หน้าสดเรารอดไม่ตาย ก็ขนตานี่แหละค่ะ แล้วก็จะได้รูปสวยๆกลับมาเยอะด้วย